มาฟังผลงานเพลง
ฉันชอบเล่นกล้องมากเลย
ไม่เอ่อไม่ใช่ไมโครครับ
ตัวอยู่
เสกโลโซ
จะเป็นตัวเสนอหน้ามากเลย
ซมซาน เชิญรับฟังครับ ต่อไปมีแดนเซอร์ครับ ถ้าไม่เซอร์ก็แดนต่อไป
ตอนนี้เราแบบว่า เราช่วยกันร้องนะ
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
ใครเฮียโทรมาวะ
หลับฝันละเมอภาพเธอคอยล้อน
เมียไม่ใช่เมีย
นอนแล้วได้อยากนอนไม่ยอม
เจ๊เราใส่คอเนาะ
โอ้ยโอ้ยตะตะกี้เธอเห็นมันโผล่นิดเดียวนี่มันโอ้สวยมากเลย
พอไหม จ้าจ้าจ้า
ไกล ได้เดินเพลิน
ฮัลโหล
ลูกพี่
ลม
ลูกพี่ต้องตัวนะ
สร้างภาพหน่อยสร้างภาพสนุกสนานหน่อย ใครมันไม่อายกล้องใครเนี่ย
ดูเราเฮียเรากำลังเคยไป
เย้ ก็ในใจใจ เดี๋ยวหนูไปโชว์เพื่อนว่าหนูคู่กับพี่แอ๊ก
ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ
โอ้โห
ก้าวไป
ว่ารักเธอ เยอะ
อย่าให้ฉัน
เกินเกิน
ไอ้ไอ้พวกนี้ หวังออกทีวีแล้วรีบไปดูตอนจบอะรู้หมดแหละ
สงสารรู้ไหมเออ
เออ
เล่นกล้องหน่อย
ไอตอนไอ้อ้อยเข้าไปแอนสวยว่ะพอโดนบทบัง
โอ้ยอะไร แบบไหนเนี่ย
ถึงมีใจก็บอกกันสักหน่อย
ซาร่า
อย่าให้ฉันคอยคอยเธอ
ยาแก้ไอน้ำดำว่ะ ซาร่ามันแก้ปวด
นานสงสาร
ไม่ลูกพี่
รู้ไหมเออ
ยิ่งกว่าอีก ยิ่งกว่าสมสารอีก
เธอนั้นเคยกันเองจะบ้า
โอ้ยไปเลี้ยงไก่สบายเลยอ้วนขึ้นเยอะเลยเนาะ
อยากเดินเข้าไปบอกว่า
ขาวขึ้นอ้วนขึ้น
เจยังบอกว่าผมโสมเลยนะ
ใช่
เจ
โทมแล้ว
มึงกินมึงกินน้ำพริกหรือกินปลาร้าวะโสมเนี่ย
ส่งยิ้มมา มันดังดอกนี้สดใส
สดใส ขึ้นพัน
ขึ้น ในช่วงเวลาที่
เข้ามาอีกเนี่ยมันมืดเธอ
ใคร เข้าใจ
สักคน
เล่นกล้องกล้องเล่นพี่พี่เล่น
เฮ้ยผมยังไม่ออกเลยทีวีอ่ะเออ สวัสดีครับผมพานุเดชครับ เราเล่นไม่ใช่
สวัสดีค่ะอ้ำค่ะ
เออ
อ้ำมึงค่ะ
เออ อันนี้ใคร
นี่สวัสดีค่ะนุ่นค่ะอะไรอย่างเงี้ยดิเธอ
เอารายงานผมดิ
เออ
สวัสดีครับผมบี้เดอะสตูล
ใครบอกว่ารักเธอ
สวัสดีค่ะวิญญาณนุ่นค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะวิญญาณนุ่นค่ะ
เวลาที่เธอที่เธอส่งยิ้มมา
แก้วใครวะ
เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา
เฮ้ยพี่วีไปไหนวะ
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร
เอาพี่วีเข้ามา สู้ๆ
เข้าใจ
หัวเราะเป็นอย่างเดียว
สักคน